สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่มาอีกแล้วจ้า ข้าวสวยเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ต้มยำกระดูกหมู ไม่ใช่ต้มสิ แกง แกงกระดูกหมูจ้ะ อืม มาเด้อ มาเด้อ นี่ก็เย็นแล้วเนาะ เย็นวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเด้พี่น้อง ไม่ค่อยมีแดดเนาะ แต่ก็ยังมีแสงอยู่ กินเลยนะ ข้าวข้าวสวยจ้ะ กระดูกหมูใส่กุ้งนิดนึง ใส่กุ้ง กุ้งไข่นะ กุ้งเล็กไข่ มันมาก มา อุ้ยร้อน ต้มใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อือหือ กระดูกหมูจ้ะพี่น้อง กระดูกหมูซี่โครงหมูใส่ด้วยกันไปเลย ใส่มะเขือเทศต้มจนเละ <laughs> หอมต้มจนเละเหมือนกัน ผักชีผักหอม เอาเลย ผักผัก ต้นหอมจ้ะ ต้นหอมหัวหอมใส่ไปเลย ใบมะกรูด เปื่อยหมดแล้ว ส้มกะต้มใส่กันตั้งแต่เริ่มเริ่มต้มกระดูกเลย ก็เลยเปื่อย อืม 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 รสชาติ รสชาติเผ็ดจิ๊ดๆ เผ็ดจัดจ้าดเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แซ่บไปเลย ทำเองกินเองแซ่บเอง <laughs> เพราะมันอร่อย เราต้องลองนะ ไม่ให้ใครโกหกได้นะ เนี่ย ฟันสิงโตพี่น้อง เก็บเอา สนามนี่แหละ หนวดกุ้ง <laughs> สนาม บ้านเรานี่แหละ ขมพี่น้องขม เอามาทำสลัดมันน่าจะอร่อยนะ แต่ถ้าเอามาแกงเป็นขี้เหล็กนะอร่อยจริง ทำแล้ว อันนี้กุ้งมันจะมีไข่ตรงหัวมันนะพี่น้องไข่ตรงหัวมัน เนี่ย พอเราแกะออกมันก็จะเป็นไข่ตรงหัวมันเนี่ยพี่น้อง เห็นปะ เอาตรงท้องมันด้วย ตรงท้องมันด้วย มันจะเป็นกุ้งเปลือกอ่อนเด้พี่น้อง อืม อร่อย อืม อร่อยจ้ะ น้ำเนี่ยอร่อยมาก สดน้ำร้อนๆ อืม ไข่มันเยอะเลยเนี่ย พี่น้องเนี่ยเห็นไหมแดงๆ อืม เป็นไข่มัน ไข่หรืออะไรมันแหละ แต่ว่ามันเหมือนไข่อ่ะ <laughs> อืม อร่อย ซื้อมาพักหนึ่ง พักละกิโล ช่วงมันลดราคานะพี่น้อง ในห้าง ซื้อในห้างนะ อืม สิหั่นกระดูกก็ได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย อืม อืม อร่อย มีกระดูกอ่อนด้วย อืม รดน้ำก่อน อืม อันนี้อันใหญ่ หอมติด อืม ดูดมือเลยมือตัวเองหรอก <laughs> ล้างแล้วสะอาดแล้ว มา อืม อืม อร่อย อืม ต้มยำถ้วยใหญ่ หอมสองหัวเลยนะพี่น้องจ๋า หัวหอมใส่ไปเยอะๆ ชอบกิน มะเขือเทศ อืม อร่อย กระดูกหมูกระดูกหมู นี่ ใช้มือเลยจ้ะ อืม อร่อย อืม อืม อยู่นี่ มันอยู่นี่ <laughs> มันอยู่นี่จ้า อืม อืม มองไม่เห็นใช่ไหม เอามาใกล้เลย มา หั่นกระดูกหมูแล้วพี่น้อง หั่นเอาหั่นเอา อืม อืม ร่อน <laughs> มันร่อนจ้ะมันร่อน มา ข้าว เอาบะกัน เอาแค่นี้แหละกินกับกินกับจ้ะ อืม อร่อยมาก อืม กระดูกร่อนเลย อืม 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 อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์จ้ะอร่อยเวอร์ นี่กระดูกใหญ่ เนื้อติดกระดูกนี่มันอร่อยนะพี่น้องเนาะ อืมแสงซองแล้วกัน แสงซองแล้ว อืม แซ่บ ไอ้ส้นน้ำมันฮ้อนก็แซ่บเลยพี่น้อง อืม ไปกินข้าวร้านอาหารกับ จืดๆชืดๆพี่น้อง กิน บะส่วง มันจืดมันชืดมันกินบะส่วงเนาะ ตามภาษาคนอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องจ้ะ ทำเองกินเองรสชาติที่เราชอบ แม่นบ่พี่น้อง เนาะ อืม ร่อนร่อนเลย <coughs> กินแบบที่ถนัดเรา <laughs> ถนัดแบบไหนกินแบบนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องฝืนตัวเอง อืม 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 อันนี้กระดูกอ่อนมันนะ กระดูกอ่อนมัน อิ่มแล้วจ้า ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะพี่น้องจ้า ช่องลูอิส สตอรี่จ้า หาอยู่หากินหาเที่ยวนะคะ พี่น้องจ้า ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย